ไม่พวกมึงเคยได้ยินเรื่องที่ว่านี่ปะล่ะโรงหนังกฎของการเข้าโรงหนังอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วว่าต้องมีกฎยังไงเนี่ยไม่เคยเหรอไอ้เหี้ยเนี่ยเราก็อยู่กันที่เดียวแหละโรงหนังเที่ยงคืน
ไม่เคย
A few moments later.
เอากูไม่รู้อ่ะเห็นนับถอยหลังเสร็จแล้วเข้าเลยเอาสามคนพอดีด้วยไอ้เหี้ย
อ่า อ่าน cutscene กูไม่อ่านใครอ่านก็อ่านนะไอเจอ่านก็ได้อะ
มัน เออเจ๊เก่งอ่ะ
เออ
กินมาม่าอยู่
เชี่ย cutscene ROBLOX เป็นเกมที่มี cutscene จอด แค่นี้แหละ คืนที่หนึ่ง
คือเราเป็นอะไรวะพนักงานเหรอ
คื นแรกที่ทำงานใหม่ชัดเจน
ทหาร
เฮ้ยเชี่ยโถ่ตกใจโด่ง <laughs>
เราไม่สูงกว่าชาวบ้านเขา
ไม่ใช่โผล่มาแล้วแต่อยู่ อะไรอะวัตถุประสงค์ไปที่ห้องครัวและอ่านโน้ตจากเจ้านายของคุณ
เข้าประตูหลังอ่ะหรือว่าประตูหน้าวะ หน้าประตูหลังป่ะถ้าเป็นพนักงาน
ไม่ใช่เว้ยเจที่กูตกใจมันเพราะอันนี้กูเปิดเกมมาใช่ป่ะแล้วหน้าเฮียโด่งหน้าอยู่ใกล้มันอะหน้ามันใหญ่อะ แล้วว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวามือของจอกูไอ้เหี้ย
กูเห็นหน้ามึงกันเนี่ยไอ้ยของกินฟรีไอ้เหี้ยของฟรี
แต่หน้ามึงขาวเว้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่านโน้ตขอให้อ่านโน้ตก่อน
ไอ้การตอกบัตรกันนี่
ยินดี
เช็คอินนะเช็คอินนะเหี้ยเข้างานสายเนี่ยเราอ่ะ
อะไรวะ ยินดีต้อนรับวันแรกจากอะไร
นี่ตี สองครึ่งแล้วเนี่ย
ของคุณที่ทำงาน มันค่อนข้างอะไรค่อนข้างง่ายเพียงแค่ให้ลูกค้าได้รับ สิ่งที่พวก อะไรวะพวกเขาต้องการและทำความสะอาด
เขาต้องการ
โอเค นาฬิกาสำหรับ
ไม่ยากไม่ยาก
ไหนวะนาฬิกาอ๋อตอกบัตร คือกูต้องตอกบัตร ทำงาน ไอ้เหี้ยอันนี้นาฬิกาเนี่ยตีสอง
ใช่
34เนี่ย
เข้างานสายอะเราอะ
ก็สองทุ่ม ก็สองทุ่มนะถ้ามีลูกค้าน่าจะสองทุ่ม
เออไม่รู้อะ
เป็นเลขสากลบ้านเขาไงสองทุ่มก็
สองเอ้ย นั่นคืออะไรลูกค้ามาเหรอ นี่อะไรอะหน้ากากเฮียอะไรก็ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยลูกค้ามา เอา
เดี๋ยวกินมาม่าอยู่
เอาลูกค้าดิ
สวัสดีครับเข้าสู่งานMPA ขอวันนี้ผมขอนะครับ อ่าออเดอร์ซิกมาคืออะไร
ซิกมาคืออะไร
วัด
อะไรคือซิกมา โอ้เอิม ขอข้าวป๊อปคอร์นเยอะๆครับ
ขอป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นเยอะๆน่าจะนั่นเป็นอ้าวกูยังอ่านไม่ทันเลย
เออ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณครับเอาเงิน
อ๋อ วางเงิน
เอา แล้วสินค้าล่ะอะ
แล้วของอ่ะ ไม่แล้วของอ่ะ กูต้องเก็บของจากไหนอ่ะ เก็บเงิน
วางเงิน
วางเงิน หยิบเงินแล้ววางเงิน อย่างนี้เหรออ๋อ ให้ป๊อปคอร์นเอ้า ให้ป๊อปคอร์นอ๋อเวงเวงเวงได้ไหมได้ไหมได้ไหมเออ
เอาป๊อปคอร์นมา
เฮ้ยเจดูเดดพูล
ฮะ
ดูเดดพูล
ไหน
เนี่ยเดดพูล
อ๋อเห็นแต่เมื่อกี้กูเหมือนเห็นอะไรแปลก
<laughs> อะไรวะเอ้ย ได้แล้วโอ้ยมีจอด้วยเหรอ แล้วก็หนังไอ้การ์ตูนผึ้งปีเฮียอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ๆไอ้เหี้ยการ์ตูนเก่าแล้วนะ
อ่ะเก่ากูชอบดูขอให้ดูหนังให้สนุกนะครับ ไปดูด้วยได้ไหมลงหนึ่ง เฮ้ย ไฟในแอฟเฟตตี้ดีกว่า
หนังดักแก่อะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่การกูไม่เข้าใจโรงหนังมีไอ้นี่ได้ไง
ก็นั่นแหละสิกูจะถามอยู่กูจะพูดอยู่ทำไมโรงหนังมีปืนลูกค้ามาเจ เชี่ยลูกค้ามาแบบแนว emo แนวพังเลยเจรับลูกค้าดิเจไอ้เชี่ยโดงอยู่ไหนวะ ไอ้โด่งอยู่ไหนวะเจ
ไม่รู้มันไปแอบตรงไหนอะ
ชิ้นที่
Welcome MTS คุณต้องการอะไรครับ
พิซซ่า
I is I is เอ่อ
เอาอะไรครับ
สวัสดีค่ะฉันขออะไรคุณได้บ้าง
โอ้ขนาดไฟฉายยังขายเลยวะ
ขาย มึงเห็นกระบอกหน้าประตูแล้วน่าจะขายเหมือนกัน
ขอพิซซาสัก <chuckles> สักถาดหนึ่ง
พิซซ่า มีพิซซ่าเลยเหรอวะ
เดี๋ยวฉันจะทำให้คุณเชื่อ
อีโมสาว
เดี๋ยวใช่ Thank you
พิซซ่าเลยวะยังไม่เห็นเตาอบเลยเฮีย
7.99 ครับ
Yeah ฉันหิวแล้ว
ครับแล้ว
ทำมัน
ได้ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจัดการให้หยิบเงินแล้ววางเงิน
มีพิซซ่าด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ หยิบเงินแล้ววางเงิน ตู้เอาที่ตู้ อ๋อ
ตู้อบก็อยู่ในครัวไงไม่มีพิซซาเลย
กูเห็นแต่ตู้แต่กูไม่เห็นพิซซ่าอ๋อพิซซ่าอยู่ในห้องเก็บอาหาร โอเค
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเครื่องวัตถุดิบทำพิซซ่าเนี่ยสับปะรดใส่สับปะรดเยอะๆเว้ย
ไอ้เหี้ย พิซซ่าแข็งโป๊กเลยอะแล้วพิซซ่าสามเหลี่ยมงูๆ พิซซ่าแข็งโป๊ก
ขนาดละมั้ง
ปรุงพิซซ่า
เสร็จแล้วนี่อุ่นเสร็จแล้วนี่
โอนเสร็จแล้วเอาโอนเสร็จแล้วให้เลยเหรอ
ให้เลยเอออย่างนี้แหละ
อ่ะ นี่ครับ รู้สึกดีขึ้น <laughs> อะไรของมึงวะ
ขอให้เป็นวันที่ดีครับผม
รู้สึกดีขึ้น
ขอบคุณฉันคิดว่าขอให้เป็นวันที่ดี
คิดว่าอะไรครับ
พูดงี้แม่งไม่ใช่ดีทุกวันนะ
เออไม่เคยจะดีสักวันแต่กับไอ้เกมพวกเกียเนี่ย เดี๋ยวอันนั้นเที่ยงคืนเดี๋ยวนี้เที่ยงคืน โอ้ย ขามาอีก แต่กูสงสัยมากเลยอันนั้นเราไปยิงใคร ยิงลูกค้าเหรอ
ยิงผีนี่แหละ
โดนรับลูกค้าดิเฮีย อ๋อ ตรงนั้นมี M16 ตรงนี้มีปืนพก
บนต้นข้าวมี RPG อยู่มองข้าวหลาม
เอ้ยเอาเปิดได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว มันเปิดได้วะ อ๋อ อ๋อโอเค เข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว ไอ้โด่งอ่านด้วยดิ
อ่าไม่ออกไอ้เหี้ย
อ่านด้วยดิอ่านภาษาไทยไอ้เหี้ยไม่อ่านทำไมภาษาอังกฤษ
กูไม่ได้ตั้งเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษอยู่
เอา
กูไม่ได้ตั้ง
อ้าวการ
ฮะ
การกูอยากให้เขาบอกเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ เขียนลูกสอง อันนี้โรงหนังใช่ไหม
<chuckles> คลังแสงคลังแสง
เจม มึงดูตรงนู้นดิ
อะ
มึงดูตรงนู้นดิ
อะไร
ตรงนู้นอ่ะที่กูมองไปอ่ะ มันโต๊ะ อมเขาจะรวม
มามัน
<laughs>
คือไม้ไผ่ มันคือไม้ไผ่
ไม้ไผ่หรือบ้องข้าวหลามไม่ใช่พูดดีๆใช่เหรอวะ
ไม้ไผ่
บอก
เออ
ลูกอมครับ
ข้าวหลาม
ไม้ไผ่
อันนี้ลูกอมที่คุณต้องการครับลูกค้า ขอให้ดูหนังให้สนุกนะครับ อ๋อแล้วก็อย่าส่งเสียงดังนะครับอย่าอัดคลิปวิดีโอในหนังด้วยในโรงหนังด้วยห้ามด้วยมือถือนะครับพลังไม่ใช่แล้ว
โอโทไอเอา
ดูนะครับ คุณอาจต้องการเปิดวิทยุเพื่อตรวจสอบอะไรวะ ตรวจสอบอะไรครับ ตกลงจะขอขอบคุณที่ เยอะๆๆๆ ขอบคุณที่เยอะๆๆๆไอ้ควรเปิดวิทยุและโอ้และบ้องข้าวหลามนี่หว่า อะไรวะทำไมอยู่ๆว่าเสียงก็ระทึก โอเคเปิดวิทยุ แล้วพวกมึงสองคนไปไหนอีกอ่ะ
<chuckles>
ชิโร่ไปไหนเนี่ยเตือนเตือนคำเตือนคำเตือน ประชาชนทุกคน
ประชาชน
ว่าไง มีฆาตกรหลบ
มีฆาตกรหลบหนี
อีกแล้ว
เดอะ
เดอะ
เดอะอะไรอะ
ไอเซลเฮลียอะไรไม่รู้
เดอะเดอะเฮอเซเฮอ
ห้องน้ำนี่ เข้ามาทำไม
เดี๋ยว
ว่า
เอ่อ ว่าเซเลเฮอนี่คือน่าเข้ามาแล้วมั้งใช่ไหมในสี่คนเมื่อกี้
ใช่กูจะอยู่เนี่ยมันไม่อาจจะเป็นเจ้าเดิมก็ได้
ไปวะ
เจ้าเดิมอยู่เหรอ
เดี๋ยว จะผ่านแล้วการเปลี่ยนหลังจากได้ยินเสียงสิ่งนั้นคืออะไร ไม่ได้อ่านซับอะไอ้เหี้ย อุ้ยเชี่ยแม่งตกใจหมด
<chuckles> <chuckles>
เฮ้ยลูกค้าออกมาแล้วไอ้สับไปเก็บร้านไอ้เหี้ย ลูกค้าออกมาแล้ว ไอ้สัตว์มาแอบดูหนังกับลูกค้าให้กูรับลูกค้าคนเดียว
<chuckles>
ไม่เป็นไรมึงทำงานก็เหมือนมีหลายคนแล้ว
เว้ย
ในโรงหนังจริงๆก็เป็นอย่างงี้ไม่ใช่เหรอเห็นไหมแม่งชะเง้อดูแบบ
เออ
<chuckles>
ไม่รู้กูไม่เคยเป็นพนักงานโรงหนัง
<chuckles>
ไว้กูเป็นพนักงานโรงหนังเมื่อไหร่ที่กูบอก
ไอ้เหี้ยไม่ทิ้งขยะเต็มพื้นเลยวะแล้วเราไม่ทำความอ่านในโรงเหรอวะ
ไม่รู้
ในโรงช่างมัน
ลงศพ อ้อเปิดประตูได้ สิ่งที่แปลกครั้งแรก ได้เวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้วไปตอกบัตรกลับบ้านมีอะไรแล้ววันนี้
วันแรกไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง อย่างมากแค่แมววิ่งผ่านนะ
แมว เอ้ยขับรถมาทำงานอีกรอบ
กูได้นอนเลยเหรอวะไม่รู้สึกไม่ได้นอนเลยวะ
ไม่ได้นอน คืนที่สองคืนสอง
แล้วก็ปกติไม่เหรอครับจบ วันพักผ่อนมักจะเร็วที่สุด
ไป ว่าแต่รถคันนี้รถใคร
รู้เจ้าของบริษัทอะ
เออ
อะไรตกใจเลย
คำถามคุณนะปกติไอ้ โรงหนังมันมาอยู่ในที่เปลี่ยวขนาดนี้เหรอวะ
อะไร ไม่รู้เหรอ เฮ้ย กูตาฝาดหรือเปล่าหรือเมื่อกี้เหมือนกูเห็นตัวอะไรแบบๆตาฝาดแล้วมั้งแล้วพวกมึงไปทำอะไรตรงนู้นวะนะเอา บันทึกวิดีโอแล้วอะไรวะเปิดโฟลเดอร์อะไรวะ พวกมึงไปโดนอะไรกันหรือเปล่า ต่อไปเข้างานแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้ถามไอ้เจ
ทำความสะอาด ไอ้เหี้ยให้กูทำอยู่คนเดียวเลยแล้วพวกมึงก็ไปเดินเล่นกันเลยนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยติดเกียววะเจแม่ง
ไอ้พวกเหี้ย
ให้เขาเรียกสำรวจไว้ก่อน
พนักงานดีเด่นนะ
ทางหนีที่ไล่ไง
พวกควย
แล้วเข้าหน้าร้านได้เหรอวะ
ลองดูดิประตูมันเปิดได้ไหมเหรอ นี่ไงเปิดได้
ทำไปทำไปไม่ต้องพูด
สรุปกูเป็นพนักงานพวกมึงเป็นลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สัตว์
เอาป๊อปคอร์นถังใหญ่สองถังนะ
ไม่ให้
เอาพวกเนี้ย
เรื่องกู
ไปงานบริการต้องบริการนะวะ
เอ้ย ไอ้โดง ลูกค้า
แต่ เออลูกค้าไม่ซื้อผ้าไม่รับครับไม่รับนี่ไม่ใช่โรงยิมเหี้ย
<laughs> เอ้โอ้ยคำจู อะไร MTS ไม่รู้จักหรือจัก NTR เอาไปใส่อะเหี้ย
ไม่ไม่ไม่ เขา
เออบอก NTR กูนึก
ก็ ใช่
ถึงเพลงที่พี่เบย์แต่งล่าสุดเลย
E R NTR O E R NTR O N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 TR
กูต้องกลับไปหาดูหนังเก่าแล้วกู
เอามึงยังคุยกับลูกค้าไม่หมดอีกเหรอ
หนังใหม่มันสู้หนังเก่าไม่ได้นะไอ้เหี้ย
ยังคุยกับลูกค้าไม่เสร็จอีกเหรอโด่งไอ้ชัด
กูไม่คุยกับฟ้ามาม่าอยู่
ไอ้เหี้ยกูทำคนเดียวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเกมมาช่วยกูดิ
ไม่
ไอ้เหี้ยนี่ยืนมองลูกค้าอย่างเดียวไม่ช่วยลูกค้า มันสยองตรงไหนวะมัน ยังไอ้โรงหนัง
ได้เสียงอะไรอ่ะ
อย่างไรอ่ะ ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ขอบคุณมากพวก โชคดี
ทำไมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแปลก
ได้สิกูได้ยินเมื่อกี้
คิดไปเองครับคิดไปเองไม่มีอะไร
ไม่ได้คิดไปเอง
ๆเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
ฮะ
ตำรวจมา
ไอ้เหี้ยไอ้เจ๊เก็บปืนเก็บปืนเอาปืนเก็บ ไอ้เหี้ยลงหนังอะไรเอาสงครามเกลื่อนเลย สวัสดีครับคุณตำรวจไม่ทราบว่าวันนี้จะดูหนังเรื่องอะไรดีครับแล้วมาทำอะไรแถวนี้ด้วยโอ้ยขอโทษตนไป อ๋อพอดีมาตรวจ ความปลอดภัยน่ะแล้วก็ว่าจะมาดูหนัง แอคชั่นสุดมันด้วย ที่หน้าปก
ใช่มันเป็นคืนที่ยาวนะครับวันนี้ ยอดรวมคือ2.99
ว่าแต่คุณเอาอะไรนะคุณตำรวจ
ตำรวจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะเว้ย
และ This is my
เออนั่นสิ
ticket to bicycle
คืออะไรวะ ก็เอาอะไรวะ อ๋อลูกอม โอเคครับ จัดให้ครับ อันนี้ครับลูกอมของคุณครับคุณตำรวจ อ๋อไม่เห็นครับตอนนี้ยังไม่เห็น
ตำรวจ ตำรวจโดนัทเดี๋ยววะ
ไอ้สัตว์มึงไปบูลลี่เขาเหรอโด่งไอ้เหี้ย
<chuckles>
บูลลี่อ่ะ
ก็ปกตินะฮะ
ตำรวจลงพุง เพราะอะไรกินโดนัทมากไป อ้วนเพราะโดนัท แล้วพวกมึงก็ไปทำอะไรกันเนี่ย
อะไร
โอเคครับคุณตำรวจ
ใช่
ขอให้สนุกครับไอ้เหี้ยโด่งมาสิงกู
<chuckles>
เห็นลิ้นในโด่งด้วย
แล้วทำอะไรเนี่ย
คุณตลกคุณตำรวจคนนั้นน่าพูดเล่นแน่ๆ ไอ้โด่ง
พามาผู้หญิงด้วยโอ้ย เปิดเสื้อถกอันนี้ <clears throat>
ผู้หญิงตัวเหลี่ยม
เหลี่ยม
ผู้หญิงตัวเหลี่ยมเจอแล้วลูกค้าดิ
สวัสดีต้อนรับสู่โรงละคร
ลงละคร
MS ก็วันนี้ของขอเลยครับ
โคล่า
วันนี้จะแดกอะไรคะ
โค
ป๊อปป๊อป
ล่าโคล่า
โอเปร่า
วันนี้จะแดกอะไรดีคะ
5.99ครับ ไปแล้วคุณไปทำซะ
โอเคตอนนี้มีผู้หญิงและตำรวจมาแล้วเหลือแค่ขาดแค่ฆาตกรแล้วก็คนโดนฆ่าเว้ย
ป๊อปคอร์น ครับ นะครับจอย
อยากรู้ว่า ไอ้โปสเตอร์หนังที่มันแปะเนี่ย มันฉายหนังปีอะไรกันแน่
<chuckles> ปีสมมุติอะ
ไอ้เหี้ยจอก็ปี19กว่า ใช่ปะจอ19กว่าใช่ปะ ไอ้หนังการ์ตูนพึ่งนี่ก็ประมาณ2012 2010ประมาณเนี้ย
ไอเรื่องเนี้ยใหม่ที่สุดอ่ะ
เออมีเฟดดี้อะใหม่สุด ไม่ช่วยกูทิ้งขยะก่อน ตอนเนี้ยช่วยกูทิ้งขยะก่อน แล้วกูจะเอาขยะไปทิ้งที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอวะ โยนไป โยนกด E โยนอ๋อ โหกูต้องออกมาทิ้งไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
วิ่งก็ไม่ได้
เออวิ่งก็ไม่ได้ เดี๋ยววองช่วยเก็บขยะก่อนไอ้เหี้ย ยืนมองโปสเตอร์หนังติดกำแพงทำเหี้ยอะไร
<clears throat>
เหี้ยดีอูงาน เจมบอกผู้จัดการไล่มันออกก็ได้สัส
ผู้จัดการครับ
ผู้จัดการเราคนเรามีหลายกิจการเนาะทั้งเปิด อะไรนะโรงแรมโฮเทล อ๋อไม่ใช่
เอาสวนสัตว์ด้วย
แล้วก็สวนสัตว์แล้ว
บาลุด
มึงมาทำอะไรตรงนี้
<laughs>
แล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้
มาส่องเฉย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ๆแล้วแต่ไอ้ไม่เข้าใจไอ้สวิตช์คันโยกไฟมันอยู่ข้างนอกอะ
ช่วย ทำไมเสียงมันหลอนๆวะ
แค่บิวเฉยป่ะ
มัน วิวแปลกๆนะโด แล้วมึงยืนทำเหี้ยเลยนะประตูไม่ไปเอาขยะมาทิ้งไรสัตว์
ไม่มีคนเปิดประตูให้อะ
เว้ย
มีแต่คนมีประโยชน์
มีแต่คนมีประโยชน์เออ อันนี้ถุงขยะเนี่ยกูนึกว่า เป็น
ถุงห่อศพ
ไม่ใช่นึกว่าที่ล้างหน้า
<chuckles>
ในโรงหนังอะ อ่างข้างหน้าโรงหนังเลยอะกลมๆอะ ทำงานครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก วันทำงานปกติทั่วไปที่กูเดินทำงานอยู่คนเดียวส่วนไอ้สองตัวนั้นแม่งก็ หัวไปไม่รู้ โอเคทิ้งหมดละอุ้ยเชี่ยแม่ง สัตว์
<laughs> กูบอกแล้วไอ้เหี้ยโดนจ่าโดนฆ่า
ยัง เดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย
คนไร้บ้านเฉยป่ะ
ไม่ ไอ้เชี่ยเนี่ย ไอ้เชี่ยเนี่ย ไอ้เชี่ยเนี่ย
<laughs> อะไรอะ
มึงช่วยกูทำงานหน่อยเถอะไอ้สัตว์ คุยกับคนไร้บ้านเหรอ ว่าไงครับคุณ มาทำเหี้ยอะไรแถวนี้ตอนดึกดื่นเนี่ย โอ้ตกใจหมดเลยนะคุณ แค่คุณมองหาอาหารโอ้ ไม่น่ามีให้อ่ะคุณผมไม่รู้ว่า จะแบ่งอาหารให้คุณได้หรือเปล่าอ่ะ
น่าจะด่าแบบ
โอ้ ต้องการผมเห็นอะไรอ่ะป๊อปคอร์นนะป๊อปคอร์น
ถ้าฉันรู้ ไม่ฉันไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว
อ๋อ
อ้าวเจ๊
คุณเป็นฆาตกรมาเนี่ยคุณจะฆ่าผมเนี่ยจะลวกไส้ผมเนี่ยเมื่อกี้ก็มันล้วงตูดแล้ว
อ่า ฆาตกรนั้นออกไปทั่ว โอ้ my god ขอบคุณที่เตือน ฉันรู้ฉันเห็น อ่า
ไม่มีราคาครับขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีครับ
ที่เขาได้เจน YouTube
คุณก็ด้วย
ไปเช่นกัน
เอ้ยเพิ่งเห็นมีรอยเท้าด้วยนี่หว่า
เฮ้ยรองเท้าหายไป
เฮ้ยแล้วเขาเดินทะลุกำแพงไป กูคุยกับคนอยู่หรือเปล่าวะเมื่อกี้
ผี
เอ้า
ดีนะ
คืนที่3เหรอ เร็วจัง
คืนนี้ต้องโดนแล้ว
คืนที่3จะกระโดดทำไมวะเจ <laughs> จะกระโดดทำไมวะมึงเดินปกติไม่ได้เหรอเกมเกมที่มันก็ไม่ให้มึงวิ่งอยู่แล้ว
เนี่ย
โอ้ต้องมาตอกบัตรเข้างาน ไอ้3ตัวเหี้ยนี่2ตัวเหี้ยนี่ แล้วกูก็ต้องไปรับลูกค้า รอไอ้พวกเหี้ยนี่ก็เดินเล่นไปไม่ไหนไม่มาไหนไม่รู้อ่อน โอ้โห
แม่ค้าใส่แว่นเข้าไปแล้ว
เขาใส่แว่นเข้ามาเลยใส่สูทซะดีเลย สวัสดีครับ
เนี่ยค่า
ไม่ทราบว่าจะดูเรื่องอะไรดีครับ
อันนี้แหละค่าก่อนหันศพอะ
เชี่ย จะเอาป๊อปคอร์นเหรอครับต้องการป๊อปคอร์นเหรอครับแล้วคุณจะดูหนังเรื่องอะไรครับคุณลูกค้าทั้งหมด 5.99 ดอลลาร์ดอลนะครับ เราจะรีบทำให้เสร็จนะครับไม่ต้องห่วงครับ ไปโดนไปเต็มของดิ
ของหมดอ่ะได้แล้ววะน่ะ
ไปเอาของดิเอาของมาให้ลูกค้าดิ ผมแนะนำนะ ลูกค้าเดดพูลนี่น่าดูครับ หนังกวนตีนมากครับแต่นะครับลูกค้าก็ หรือไม่ก็ดู Five Nights at Freddy's ก็ได้นะครับ ขอให้โชคดีครับไม่รู้ว่าไม่ว่าคุณจะดูเรื่องอะไรลงเรามีเรื่องอะไรฉายก็ไม่รู้
กูเห็นมีแต่ขาวดำจอเดียว
<laughs> มีจออะไรก็ไม่รู้อะ หนังอะไรก็ไม่รู้ไปโดง ชิบหายแล้วเพื่อนมึงมา
หืม
ไอ้ยา ลุง มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออฉันรู้จักคนนะ
ลุงหิวอีกแล้วเหรอ
Hi that is I need the top Oh yeah
ลุงมีเงินป่ะเนี่ย
sure.
ลุงจะกินลุงมีเงินหรือเปล่า เอาลุงไม่มีเงินแล้วผมจะช่วยลุงยังไง ผมก็ต้องซื้อต้องขายลุง
ฉันจะจ่ายให้คุณก่อนก็ได้อ๋อเหี้ยการคนดีจังวะ ใช่ใช่เหรอวะ
นี่เห็นแก่ลุงนะแต่อย่าไปบอกใครนะลุง
กูกินพิซซ่าอะไรวะเฮีย
.7.99 นะลุง ถ้าลุงมีจ่ายก็เอามาจ่ายนะลุงลุงอย่าค้างไว้นานนะลุงมันเข้าเนื้อผมนะลุง เอ้ยลุง จ่ายวะเหรอแล้วบอกไม่มีเงินเนี่ยลุงลุงไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยฮะ
เงินมึงไง
อ้าวเหี้ย ไอ้โดมไปทำกับข้าวให้ลุงดิ ทำพิซซ่าให้ลุงดิ เออลุง มาแล้วลุงดูหนังเปล่าเนี่ย ทั้งเดือนเนี่ยมี4เรื่องเนี่ยลุงจะดูเรื่องอะไร ลุงมาแล้วกินพิซซ่าอย่างเดียวไม่ได้นะลุงต้องไปดูหนังด้วยนะแต่ก็แต่งตัวดีๆด้วยลุงรู้เปล่า เนี่ยมี เฟตตี้อะลุง เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยการโดนหลอก
เอา
เอา
เอาเอา
เอา
วัด
เชี่ยกูตกใจกูคุยกับลุงอยู่ดีๆแล้วกูก็หาวแล้วกูก็เอา
เอา
อะไรวะกูเดินเอาพิซซ่ามาปุ๊บก็โดนหลอกเฉย
เอา เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นมา
เออเออ เออเออโอเคลุง โชคดีลุง เออเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์กูเหวอเลยสัตว์อะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรวะ
เจไปเจออะไรแน่เลย
เอาลูกค้ามา
ไม่เป็นไร
เจรับลูกค้าแทนกูดิกู ขอไปพักแป๊บนึง ไม่ไหวแล้วกูขอไปพักก่อน กูเจอบางอย่าง จะลุงเล่นกูแล้วจะลุงเล่นกูแล้วแน่เลย
ว่าไงน้องสาวอะไรเดี๋ยวพี่จัดให้เลยชุดใหญ่
มึงก็เป็นผู้หญิงนะไอ้สัตว์ตัวมึงอะ
<laughs>
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เมื่อกี้งงเลย เชียร์ลีดเดอร์
เนี่ย 2.99ลูกออกมา
เอ๊ะ
ขอบคุณสำหรับทิปครับ
ไอติ๊บด้วย
ให้เสียงอะไรอะเมื่อกี้
น่าสิ กูก็ได้ยินเหมือนกัน
ตุ้งแช่
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้ แห่แบบไม่รู้เรื่องเลยนะ
กูว่าในโรงหนังมีคนตายแน่เลยเช็คก่อน
ยังไม่มี เผลอๆเชียร์ลีดเดอร์คนนี้ตาย โดน ยักษ์ขโมยตุ้ย กระตวกไส้แดกตับ
ทุกรอบเลยอ่ะ
ก็ไม่แน่นะ เจ เจ เจ
เฮ้ยเหี้ย
เจ เจ
ชิบหายแล้ว
เจ เจ เอ้ยเอา
ว่าแต่เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ ปิดประตูดิสัตว์ปิดประตูดิ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
หายตรงนี้ปลอดภัยที่สุดมา
กูหยิบไอ้ 4.99 มาใช้ก่อนได้ไหม เกิดที่อะไรขึ้นวะทำไมไฟอยู่ๆไฟก็ดับ นี่ใช้กล่องไฟที่ด้านหลังโอ้โหโคตรเหี้ยเลยเจ
โอ้โหเฮียลงไปข้างนอก ไอ้เหี้ยแล้วมันเดินไปทางนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิไอ้เจ๊โด่งออกมาไอ้สัตว์ไปด้วยกัน
หืม
ออกมาไอ้สัตว์ไปด้วยกัน เจ๊โด่งไหนวะหาเจ๊โด่งก่อนหาเจ๊โด่งก่อน
เจอ
เจโดอยู่ไหนออกมาไอ้สัตว์ไปด้วยกัน เหี้ยมึงไม่เห็นหน้าเลยเหรอเมื่อกี้ไอ้สัตว์ฆาตกรหรือผีไม่รู้เหี้ย
เห็นน้ำแล้วมันใส่หน้ากากอยู่เชื่อกูด้วย
เชี่ยเจไปไหนอีกอะ มึงเข้าไปได้ไงอะ
ฮะ
มึงเข้าไปได้ไงก่อน ไปเหี้ยไปหลังร้านเร็ว
เฮ้ยมึงก็ไปสิกูกลัว
กูไม่กลัวมั้งไอ้สัตว์มันเดินไปหลังร้านอะหยิบไฟฉายมาฟาดหัวมันได้ปะ เอา
แย่งกันเปิดทำไม
เชี่ยเราจะโดนเย็ดตูดหรือว่าเจ หรือมันมี
ครับ
ใครแอบแบบดักกระซวกไล่เราอยู่ปะวะ เฮ้ยเชี่ยตกใจสัตว์ก็เดิน
กระซวกด้วยนะ ไม่นะลุง
เฮ้ยลุง
ลุงทำไมลุงทำแบบนี้ ไม่
ตอนแรกลุงอยู่ข้างนอกใช่เหรอลุงไอ้เหี้ยลุงแตกแล้วเจ ลุงตาเหลือก ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย the fuck เฮ้ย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 
เอาไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโดนติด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 
มันตามไป มันตามไปเจมันตามไปเจ
แต่มันบอกให้ปิดประตูนะ เอา
เอา
นั่นต้องเป็นคนที่ทุกคนกำลังพูดถึง ใช่คนเขาเรียกเขาเชื่อเลยเจไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยโตเรียก911ดงคุยกับตำรวจดิเหี้ยกูคุยไม่รู้เรื่องหลอนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โทรศัพท์ดังครึ่ง โทรศัพท์ดังอีกแล้ว โทรศัพท์ยังดังอยู่ โทรศัพท์รับแล้วเอ้ยตำรวจรับแล้ว โตแกล้งตำรวจดิเหี้ย
ฮัลโหลคุณตำรวจช่วยผมด้วยมีฆาตกรฆ่าคนไร้บ้านนะถึงเขาจะไม่สำคัญแต่เขาก็ตายร้านผม
กูจะบอกพวกมึงว่าลุงยังนั่งดูหนังอยู่เลย ข้างนอก
อ่ะ
ข้างนอก ข้างนอกใครไม่รู้แต่ตรงนี้ลุงนั่งดูหนังอยู่อะ
ผมไม่ได้ไม่ใช่แยกร่างหรือเปล่า
โดนไอ้เหี้ยคุณตำรวจว่าไง
ตำรวจบอกว่าอดทนไว้ กำลังไป
เฮ้ย เฮ้ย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 อดทนไว้
เชื่อ
อดทนไว้ใน1 นาทีเจ๊อดทนไว้1 นาที เปิดประตูได้ไหมวะเจ๊ เจ๊เปิดประตูได้ไหมเจ๊ เจ๊มันเดินมาแล้วเจ๊ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ มันเดินผ่านได้ด้วยเจ๊มันเดินผ่านได้ด้วย อดทนไว้ ไอ้ดงหยิบปืนดงหยิบปืนมาเอา
เหี้ยไม่มีตังค์ไอ้หยิบปืนเสียตังค์ไอ้
เอาป้องมาไอ้ดงเอาป้องมา เปิดประตู เจประตูออกได้เจประตูออกได้ เจประตูเปิดได้หมดเลยไอ้เหี้ยแล้วกูเราจะไปเดินวนทำไมวะเจ ประตูเปิดได้หมดเลย
ออกไปไหนอ่ะ
ประตูมันเปิดได้หมดเลย
อ้าวกูหมายถึงออกไปไหน
เจมันตาม ไปเจไว้ไอ้เหี้ย
ไม่กูเดินตามมัน
มันตามไปเจ
ไม่กูเดินตามมันอยู่ เจไม่เดินทะลุประตูออกไปเลยวะ ตอนแรกกูเดินตามมันอยู่แล้วมันก็เดินตามไอ้เจส่วนมันก็เดินแล้วมันก็เดินติดกำแพง เอ่อ
ว้า
คุณรอดชีวิต
ทำไมไอ้เจ้าของคลิปแม่งไม่โดนบ้างวะ
เอ่อ
เราได้อะไรจากคลิปนี้ครับ
เรา เอ่อ ฮะ ฮะ เอาแย่เหรอ เอาแย่เหรอ เหมือนกับอันนี้อันที่แล้วเลยไม่ได้อันที่แล้วอะไรวะ อะไร
ไอ้สวนสัตว์อยู่
เออสวนสัตว์อะ
ฆาตกรโผล่มา
เออ เอาสวนสัตว์มาเหมือนสวนสัตว์แกเหรอเอาแบบงงๆเลย เออ ฮะ ฮะ
อย่าเล่นเกมผีว่ะเราไปเล่นอวาราดีกว่าสี่คน
ฮะ งง งง เฮียอะไรวะ โอ้